ไปตกปลาตามหมายธรรมชาตินะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะไปตกหมายไหนนะครับ เป้าหมายหลักของเรานะครับก็คือเป็นหมายธรรมชาตินะครับหมายคลองธรรมชาติ ที่ น้ำเกือบเกือบจะแห้งแล้วครับแล้วก็มีอุปสรรคเยอะ วันนี้เป้าหมายของเรานะครับก็คือ หมายคลองธรรมชาตินะครับอุปสรรคก็จะ เยอะหน่อยนะครับจะมี เห็นไหมครับก็จะเป็นช่องสวยเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราวันนี้เราจะ ได้ปลา หรือไม่นะครับ ก็เทคนิคเดิม ตีเลาะตะลิ่งนะครับ อันนี้ไม่กักด้วยนะครับเทคนิคเดิม มีโอกาสได้ตัวสูง เลาะตะลิ่งตามเหลี่ยมตามมุมตามโค้งครับ ก็ใช้เหยื่อตัวเดิม กบน้อย อ่านี่เอาเหลี่ยมขวาก่อนแล้วกันเอาเหลี่ยมซ้ายก่อนแล้วกัน เห็นไหมเอ่ย โดนแล้วนะครับ ลงไปปุ๊บโดนปั๊บ นี่ตัวนี้ไซส์ดีด้วยน้ำบานมาเลย ไซส์ดีนะครับ ใช้ได้ เดี๋ยวนี่ครับไปปลดเหยื่อกัน ลื่น นี่ครับจัดไปสามตัวแล้วตัวนี้ตัวที่สี่นะครับ ไซส์กำลังแกงพอแกง นะครับต่อไป อันนี้แหละ ถ้าเกิด จังหวะพอดีโอเคเข้าเหลี่ยม โอ้ย มีโอกาสโดนตัว กัดนะกัดนะเห็นไหม ยังไปที่เดิม สวยไม้นี้สวย เห็นไหม <laughs> ย้ำนะครับย้ำย้ำไปที่เดิม กัดโดนแล้วตอนนี้โดนของจริง เอาละ เห็นไหม มาแล้วตัวดีเหมือนกัน ไปตามมาเลยโอ้โหเมื่อกี้นี้ พลาดตัวใหญ่ไปนะครับ อันนี้ก็ไซส์นี้ก็ใช้ได้ ดูขึ้นมา วันนี้น่ะตัวนี้น่าจะใหญ่กว่า ทุกตัวที่ได้วันนี้นะครับนี่ดู โอ้โหเมื่อกี้นี้ใหญ่กว่านี้กัดตึ๊บ ไม่โดน เดี๋ยวปลดเบ็ดนะครับ